แต่ลิงเนี่ยคือด้วยความที่เขาไม่คุ้นกับมนุษย์หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่ได้หรือเป็นแบบว่ากลไกป้องกันตัวของเขาอะ พอคุณยายบอกว่าลิงไปไกลๆหน่อยอย่าไปอยู่บนสายไฟคุณยายก็กลัวลิงโดนไฟดูดลิงนึกว่าคุณยายจะเข้าไปทำร้ายกัดซะคุณยายมือเลือดอาบเลยนะโชคดีมีคนมาช่วยคุณยายทันอุ้ยนี่นะคะขวัญเอ้ยขวัญมานะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะต้องช่วยกันปฐมพยาบาลคุณยายวันเพ็ญอายุ
โดนกัดตรงไหนอะ
72 ปีแล้วอะโดนลิงกัดที่มือเนี่ยเลือดสาดเลยค่ะเป็นรอยแผลยาวกว่า4 เซนติเมตรต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะแล้ว
โดนกัดตรงไหนอะ
ลิงแสมจอมดุตัวนี้ก็ถูกหลานผู้บาดเจ็บกับเพื่อนบ้านช่วยกันจับตัวไว้ได้หุยเก่งจังเลยจับลิงได้ด้วยอ่ะนี่นะคะเอาถังขยะครอบลิงเอาไว้ก่อนนี่ <laughs> วิธีการลิงอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชมคือเอาถังขยะครอบไว้แล้วก็เอาอิฐบล็อกกับหินก้อนใหญ่ๆทับไว้อีกทีนึงเนี่ยลิงเห็นไหมมันโผล่มือออกมาเห็นไหม
เออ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 
โผล่มือออกมาจากถังขยะมันก็พยายามจะออกเห็นไหมลิงฉลาดอยู่นะคุณผู้ชมดูสิมันค่อยๆดัน อะไรอ่ะข้างล่างอ่ะที่เป็นแผ่นอยู่ข้างล่างอ่ะดันจะพยายามออกกระเบื้อง
กระเบื้องเหรอ ก้อนอิฐเนี่ยนะ
แต่อันนี้คือหนักไงเขาเอามาทำให้น้ำหนักมันหนักไว้แต่ลิงมันก็พยายามเอามือดันให้ตัวมันเองออกมาให้ได้นะคะกดถังเอาไว้ก่อนป้องกันลิงหลุดเพราะว่าคนแถวนั้นบอกว่าลิงตัวนี้ตัวใหญ่ๆแล้วดูดินี่ขนาดแค่มือนะมืออุ้ยคุณเหมือนมือคนเลยอะมือคนแบบว่า แต่เป็นมือคนสีดำมากเลยนะนั่นมือลิงนะไม่ใช่มือคนนะคะ
อืม
ลิงตัวนี้ตัวใหญ่แข็งแรงแล้วก็ดุร้ายมากพยายามจะหนีออกมาตลอดเวลาคุณยายวันเพ็ญเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะยายเดินอยู่หน้าบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะที่ปาน
ไหนดูไหนดูด้วย
เขาเย็บห่างๆไม่เย็บที่
บุรีประจวบ เห็นลิงหลงป่าปีนป่ายอยู่บนสายไฟ
ตรงไหนโดนตรงไหนนะที่โดนนะ
ด้วยความหวังดีไงเอ็นดูลิงเอ็นเราขาดนะคะนี่ลิงอาจจะถูกไฟช็อต
โอ้ตรงนี้เลยใช่ไหม
แล้ว
อืม
ก็เลยไล่บอกลิงลงมาลงมา
ก็เลยไล่ มันก็เลยกระโดดกัด
มันคงฟังไม่เข้าใจค่ะ
อืมเป็นไง
เลยเรียกคนก็ช่วย
นะคะไม่ทันจะตั้งตัว
อืม
เขามาช่วยกัน
เลยลิงมันกระโดดลงมากัดที่มือคุณยายจนเลือดสาดเลยอะค่ะต้องรีบร้องให้คนมาช่วยพอดีพอดีเลยโชคดีมากมี
อืม เป็นไง โอ้โหตอนที่มันลงกัด
ตกใจ
หลานชายกับมีเพื่อนบ้านแถวนั้นได้ยิน
กัดโดนตรงไหนป้า
ก็เลยวิ่งมาช่วยกันจับลิงค่ะฟังเลยค่ะ
เนี่ยที่แขนเนี้ย
โอ้
เย็บห่าง
ไหนดูไหนดูด้วย
มันตายสายไฟมา
อืม
นี่เราเห็นเขา กลัวไฟจะช็อตมัน แล้วก็ไล่มันมากระโดดลงมากัด
อืมกระดุมมากัดที่ไหนยาย
กัดที่แขนเลยเรียกคนก็ช่วยเขามาช่วยกัน
อืม อืม เป็นไงโอ้โหตอนที่มันลงมากัดนี่ตกใจไหม
ตกใจ
อืมกัดโดนตรงไหนป้า
เนี่ยที่แขนเนี้ย
โอ้ เป็นไงครับลึกไหม
ลึก
เห็นว่ากี่เข็มเนี่ย
6-7 เข็มอะ
6-7 เข็มเลย
นี่เขาเย็บหาง
โอ้เย็บไปตั้ง 6-7 เข็มนะคะโอ้คุณยายหายเร็วๆนะคะเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็คือท่านผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าคุณพี่สุรวัฒน์ เปลี่ยนปลานนะคะซึ่งอยู่สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3สาขาเพชรบุรีก็เลยส่งทีมงานมาช่วยชาวบ้าน
ค่ะ
อุ้ยชาวบ้านก็เก่งนะที่สามารถครอบมันไว้ได้แบบนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น ไอมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ฉลาด คลานออกมาเองไม่เจ็บตัวด้วย
มันตัวใหญ่อยู่นะแต่ต้องเอากรงเหล็กมาขังมันไว้แบบนี้ค่ะให้มันออกมาแล้วก็อยู่ในกรงไว้เลยดู ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
เพจอะไรเพจโท
โอ้โหนี่ลิงแสม ดุร้ายปาดเปรียวค่ะต้องจับขังกรงเหล็กเอาไว้เลยแล้วก็นำไปดูแลต่อ อ๋อนี่นะคะปลอดภัยแล้วค่ะเพราะว่าถ้าลิงมาอยู่รวมกับมนุษย์ทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลยนะคะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง